นี่เราพามาดูคันใหม่ คันนี้นะ บอกเลยว่าใครใส่หน้าดินนะ ใส่หวานนะ เออ มาดูกัน คันนี้จะเป็นอะไร เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ คันที่เข้ามานะ ซองเป็นไง สวยไหมจึ้งไหมปึ้งมาก ตัวนี้ที่หนึ่งทำถึงมากนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่า ตัวนี้นะ ชื่อคันว่าฟลามิงโก้นะคะ Vintage Super Tournament แก weight คันอยู่ที่ 85 ปอนด์นะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่า คันจะลายสวยแค่ไหน อ่ะ แกะเลยนะ นี่ นี่อ้าวปลายหาย อ่ะ ให้ดูท่อนโคนก่อน นี่ ด้ามเขาเป็นไม้ก๊อกเคลือบน้ำยาอย่างดีเลยนะ ตัวนี้ด้ามจับนะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 1 นิ้วนะคะ นี่นะสวยๆแบบนี้ ตัวนี้เนื้อแบงค์เป็นลายกระหนกนะลูกค้า นี่ สีขาวสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ไกด์ทรงเคพันดิ้นสีเขียวนะ โอ้แบบอุ้ยสดมากลูกค้า นี่เป็นคันสองท่อนต่อกลางเดี๋ยวหาท่อนปลายให้ดู นี่อ่ะปลายก็เรียวปลายก็เล็กนะ ตัวนี้จะวางไกด์ทั้งหมด 7 ตัวนะคะ ลูกค้าวางไกด์ทั้งหมด 7 ตัวนะ เออนี่นะสวยๆปลายเรียวปลายเล็กเป็นคันสองท่อนต่อกลางแบบนี้นะจ๊ะสวมเข้าไปเลยสึบอ่ะให้ดู action เป็นไง สปริง action คันสปริงสวยไหมโอเคไหมใครสนใจนะ กดที่ตะกร้าได้เลย ราคาเริ่มต้นที่ 8 ใบแดงนะคะ8ใบแดงถึง 1 ใบเทานะ สนใจกดสั่งได้เลย สวยๆฟลามิงโก้ Vintage Super Tournament weight คัน 85 ปอนด์ฝากด้วยค่ะ